สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนอยู่กันที่งาน
I am Successmore วันนี้นะคะเรามากันในธีม Wellness Wellbeing นั่นเองค่ะ
สุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีที่ทุกคนเข้าถึงได้
เข้าถึงได
้
วันนี้เราแบ่งมาทั้งหมด สี่ กรุ๊ป สี่ chapter นะคะ chapter แรกหรือกรุ๊ปแรกของเราก็คือ Body Balance นั่นเองค่ะ
ค่ะ ใครที่ชอบดูแลรูปร่างนะคะ หรือว่าอยากลดหุ่นนะคะ ให้หุ่นผอมเพรียวนะคะ ต้องนี่เลยค่ะ สินค้าของเรามีอะไรบ้างคะหนูนิด
อ่าเริ่มต้นเลยตัวนี้นะคะจะเป็น บี โฟร์ ช่วยในการ burn boost แล้วก็ build ร่างกายที่ดีค่ะ
โอเค ต่อมานะคะ เป็นไฮโปกับออโปนะคะ
ตัวนี้จะเป็นโปรตีนนั่นเองและตัวสุดท้ายก็จะเป็น
ค่ะ
เอฟ โฟร์ ค่ะ ทานคู่กับ บี โฟร์ ดีสุดๆเลย เพราะตัวนี้จะช่วยบล็อก ตัวนี้ช่วย burn ค่ะ ต่อไปเป็นกรุ๊ป Age Reversal ค่ะ
เอ็ดเลเวอร์โซ
ตัวนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูตั้งแต่ระดับ
นะคะ
ดี เอ็น เอ เลยค่ะพี่เฟรม
อืม ก็คือช่วยชะลอวัยนะคะ บำรุงผิวพรรณของเรานะคะ จากภายในสู่ภายนอกค่ะ
ถูกต้องค่ะ เริ่มต้นตัวแรกด้วย เอส โอ ดี ค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูได้ตั้งแต่ระดับ ดี เอ็น เอเลยค่ะพี่เฟรม
อืม ค่ะเป็นสินค้าที่ขายดีของเรามาก่ๆนะคะ
ใช แล้วก็ยังมี High C วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม มีคอลลาเจน มีผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงและผู้ชายค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นหมวดของ
Optimal Wellness ค่ะ
Optimal Wellness นะคะ
ตัวนี้จะเป็นการดูแลเฉพาะจุด เพราะว่าทุกจุดของร่างกายนะคะ จะส่งผลต่อระบบองค์รวมของร่างกายนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลอดเลือดหัวใจ
อืม
เรื่องของภูมิคุ้มกัน เรื่องของระบบขับถ่ายเราจัดมาครบเลยนะคะ
ค่ะ
หรือจะเป็นในส่วนของน้ำว่านที่ช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันตัวดีของเราค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นทีคอลพัทช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบเอ่อออกซิเจนในร่างกายค่ะ
อ่า
แล้วก็ยังมีเรื่องของกาแฟด้วยตัวนี้นะคะ
ใช
เป็นกาแฟที่เรียกได้ว่าแทนกาแฟทั่วไป
่ ค่ะ แล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วยของเรานะคะ
อ่า
ซึ่ง
ล่าสุดได้รับสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพค่ะ ตัวนี้ของเรานั่นเอง
ต่อไปนะคะ เป็น productivity นะคะ booster ค่ะ
เรียกได้ว่าอันนี้จะเป็นการเสริมให้ทุกๆวันของคุณเนี่ยเป็นวันที่ดีขึ้นนั่นเองไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมเรามีทั้งหมด
อืม ค่ะ
สี่กลิ่นเลยสี่ลุค
ค่ะ
สี่สไตล์ให้ความรู้สึกทั้งหมด สี่แบบอ่าหรือจะเป็นในหมวดของผิวหน้าก็มีเช่นกัน
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้า sunscreen cleansing ครีมบำรุงเราก็มี
ใช่
มากไปกว่านี้อ่ะพี่เฟรมแนะนำหน่อย
แล้วก็มีนะคะสินค้าของ Body Shear ค่ะ เป็นสินค้ายาสีฟันนะคะ อันนี้สองสูตรนี้นะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นยาสระผมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผมเสียผมทำสีหรือช่วยในเรื่องของการลดการเกิดผมหงอกก็ได้เช่นกันค่ะ รวมถึงเรายังมีหมวดเกี่ยวกับบ้านด้วย
ใช
ไม่ว่าจะเป็น
่ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจานนะคะ เราขนมาจัดเต็มมากค่ะ
ถูกต้องค่ะ และในหมวดสุดท้ายนะคะ พลาดไม่ได้เลย คือเรายังมีในหมวดของเกษตรด้วย เรียกได้ว่าเป็นปุ๋ยน้ำเนาะที่ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้กับทางการเกษตรของเราเช่นกันค่ะ
อืม ทะดาอันนี้นะคะเป็นเอสเวล่าอะโลเวล่าเจลค่ะหนูนิด อันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ ที่เราอัปเกรดขึ้นมาค่ะ
ถูกต้องค่ะ เพิ่มเติมจากเดิมที่ว่าดีแล้ว
อืม
ตัวนี้นะคะ ปรับให้เป็นนาโนโคคิวเทนค่ะพี่เฟรม
โอ้โห
คำว่านาโนโคคิวเทนเนี่ย คือโมเลกุลของโคเทนมันจะเล็กมากค่ะ
อืม
ด้วยความว่าโมเลกุลของมันเล็กมาก มันจะซึมซาบลงผิวเราได้ดีแล้วก็
อืม
เรียกได้ว่าซึมเร็วมากๆค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ ยังมีวิตามินซีแล้วก็วิตามินอีเพิ่มเข้ามาอีกด้วยค่ะ
แม้ว่าจะเราจะมีการปรับอัปเกรดสารสกัดมากเท่าไหร่ แต่ว่าเราจำหน่ายในราคาพิเศษเหมือนเดิม
ใช่ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่า packaging ใหม่สวยมากๆเลยค่ะ
wellness สุดๆเลยอย่าลืมมาลองนะคะทุกคนค่ะ
อ่า
และนี่ค่ะคือ เอสเวล่าเจลโลของเราที่เพิ่งได้รับตราสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพเลยตัวนี้นะคะ เป็นน้ำว่านจากประเทศเกาหลีเนาะใส่พลีและโปรไบโอติกและที่สำคัญนะคะ
อืม
ได้รับ certificate ว่าเป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
มาในรูปแบบ sachet พกพาง่าย
ค่ะ
อร่อยมากค่ะพี่เฟรมค่ะ
อร่อยมากค่ะกินง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่ ทานได้ทุกเพศทุกวัยและเหมือนที่บอกเลยค่ะ แม้ว่าจะอร่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราได้รับตราสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นทานได้ปลอดภัยหายห่วงค่ะ